เรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องในประเด็นทางการเมืองกันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาระบุนะครับว่า สถานการณ์การเมืองขณะนี้เนี่ยมันไปต่อไม่ได้เลยครับ ถ้าไม่มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง และคุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าถ้าจะมาถามว่าถ้ามีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง สี่พฤษภาคมเนี่ยประชาธิปัตย์จะลงหรือไม่ ถ้าถามแบบนี้เนี่ย สถานการณ์มันก็ไม่ไปไหน ฉะนั้นอย่ามาถามแบบนี้เพราะสถานการณ์อยู่ที่เดิม ผมขอเรียนว่าการออกมาตั้งข้อสังเกตของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับ ไม่เหนือความคาดหมายครับก็เป็นลักษณะของเด็กมีปัญหาแล้วก็ว่างงาน พูดแต่ละครั้งนั้นก็จะเลือกพูดแต่สิ่งที่ทำให้ตัวเองได้ประโยชน์นะครับ คุณอภิสิทธิ์ไปพูดต่างกรรมต่างวาระหลายที่นะครับว่าคะแนนนิยมพรรคประชาธิปัตย์นั้นดีขึ้นมาก ดีจนเหนือกว่าพรรคเพื่อไทยเสียด้วยซ้ำยิ่งพูดยิ่งเป็นการประจานตัวเองนะครับว่าการบอยคอตการเลือกตั้ง ในขณะที่พรรคมีคะแนนนิยมสูงสุดนั้น น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดนะครับ การบอยคอตการเลือกตั้งสองกุมภา ทำให้คุณอภิสิทธิ์พลาดโอกาสในการจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียว เพราะถ้าคะแนนนิยมดีจริงเนี่ยต้องชนะเลือกตั้งถล่มทลาย ตั้งรัฐบาลได้พรรคเดียวไม่ต้องไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร ให้เขาเหน็บแนมให้เขาประชดประชันได้อีกนะครับ คุณอภิสิทธิ์พูดเหมือนกับว่า ประเทศนี้เนี่ยถ้าไม่มีพรรคประชาธิปัตย์และคุณอภิสิทธิ์ อยู่ในประเทศเนี่ย ประเทศจะล่มสลาย ทั้งที่ของจริงเนี่ยนะครับประชาชนคนไทยกว่าหกสิบเจ็ดล้านคน ไม่มีใครรอคุณอภิสิทธิ์นะครับ แล้วก็ไม่มีใครรอพรรคประชาธิปัตย์ ขนาดคนที่เคยอยู่กับประชาธิปัตย์อยู่คุณอภิสิทธิ์มา ไม่ว่าจะเป็นคุณอลงกรณ์พลบุตรวันนี้เขาก็ไม่รอนะครับเพราะว่าไปปลดออกจากกรรมการบริหารพรรค คุณพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลก็ประกาศเลิกเล่นการเมืองนี่ก็เป็นตัวอย่างว่าไม่มีใครรอแล้วครับ อย่างที่คุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์พยายามบอกว่าทุกฝ่าย ต้องรอฟังประชาธิปัตย์ อย่างไรก็ตามครับการเลือกตั้งสองกุมภาจะเป็นโมฆะหรือไม่เป็นโมฆะ พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่จะมีสี่พฤษภาคมหรือไม่มี ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นอะไรครับ ประเทศไทยและประชาชนคนไทยทุกชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป คนเราถึงขั้นประกาศชัดเจนว่าจะไม่ไปเลือกตั้ง จะไม่ทำหนังสือชี้แจงการไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งนั้นผมก็ถือว่าถ้ากล้าประกาศขนาดนั้นแบบไม่อายเนี่ยก็คงจะกล้าทำ สิ่งอื่นๆที่เหลือเนี่ยได้ทั้งหมดนะครับ คุณอภิสิทธิ์ไม่ต้องพยายามมองโลกสวยเพื่อหาบันไดให้ตัวเองลงว่าถ้าปฏิรูปเลือกตั้ง คุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์พร้อมจะลงเลือกตั้ง ถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้าคุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ลงเลือกตั้งก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ อาจจะเป็นสิ่งดีเสียอีกเพราะว่าถ้าไม่ลงเลือกตั้งติดต่อกันสองครั้งเนี่ย อาจจะสู่นำไปสู่เหตุของการถูกยุบพรรค แต่อย่างไรก็ตามครับ แม้คุณอภิสิทธิ์จะถูกห้ามเล่นการเมืองจะถูกตัดสิทธิ์จะถูกยุบพรรค ก็คงไม่มีใครตายครับ น่าจะเป็นโอกาสอันดีเสียด้วยซ้ำที่อาจจะเป็นการปิดฉากทางการเมืองของคุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ ในท้ายที่สุดนี้ผมขอท้านะครับ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่า แสดงว่าถ้าจากนี้ไปมีการเลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตาม ถ้าการเลือกตั้งนั้นเกิดขึ้นโดยไม่มีการปฏิรูปการเมืองตามแนวกปปส.ก่อนการเลือกตั้ง ตามสโลแกนที่กปปส.เคลื่อนขบวนก็คือปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ขอท้าว่าถ้าไม่มีการปฏิรูปแล้วเลือกตั้งคุณอภิสิทธิ์จะไม่ลงเลือกตั้ง ตลอดไป ใช่หรือไม่ ให้ออกมา ประกาศรับคำท้าและก็ยืนยันนะครับว่าถ้า ไม่มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์จะไม่ลงสู่สนามการเลือกตั้ง ในทุกกรณียกเว้น จะมีการปฏิรูปเสียก่อนครับนี่ก็เป็น สองสาม ประเด็นของผมในวันนี้นะครับ